พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม บทอ่านจากหนังสือมัคคาบีฉบับที่หนึ่ง ในครั้งนั้น ยูดาสกับญาติพี่น้องปรึกษากันว่า ศัตรูของเราถูกบดขยี้แล้ว เราจงไปชำระพระวิหารให้หมดมลทินเถิด จะได้ถวายแด่พระเจ้าอีก คนทั้งกองทัพมาชุมนุมกัน แล้วขึ้นไปที่เนินเขาซิโยน ชาวอิสราเอลลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า ซึ่งเป็นเดือนคิสเลฟ ปี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของศักราชกรีก เขาทั้งหลายมาถวายเครื่องบูชาตามธรรมบัญญัติบนพระแท่นเครื่องเผาบูชาที่เพิ่งสร้างใหม่ ในวันครบรอบปีที่ชนต่างชาติทำให้พระแท่นเป็นมลทิน เขาถวายพระแท่นบูชาใหม่แด่พระเจ้า ด้วยการขับร้อง ดีดพิณ เป่าขลุ่ย และตีฉาบ ประชากรทุกคนกราบลงหน้าจรดพื้น นมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานความสำเร็จ เขาฉลองการถวายพระแท่นบูชาเป็นเวลา แปด วัน ถวายเครื่องเผาบูชา ด้วยความชื่นชม ทั้งยังถวายบูชาขอบพระคุณ และสรรเสริญ เขาตกแต่งด้านหน้าพระวิหารด้วยมงกุฎทองคำ และโล่เล็กๆ ซ่อมแซมประตูและห้องสมณะ ติดบานประตูใหม่ ประชากรทุกคนมีความยินดียิ่ง เพราะความอับอายที่ชนต่างชาตินำมาให้นั้น ถูกลบล้างไปแล้ว ยูดาสกับญาติพี่น้อง และชาวอิสราเอลที่มาชุมนุมกัน กำหนดให้ทุกคนเฉลิมฉลองการถวายพระวิหาร ด้วยความยินดีตลอดเวลา แปด วัน เป็นประจำทุกปี เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนคิสเลฟ พระวรสารบุลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในพระวิหาร ทรงเริ่มขับไล่บรรดาพ่อค้า ตรัสกับเขาว่า มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า บ้านของเราจะเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนา แต่ท่านทั้งหลายกลับมาทำให้เป็นซ่องโจร พระองค์ทรงสั่งสอนในพระวิหารทุกวัน บรรดาหัวหน้าสมณะ ธรรมาจารย์ และหัวหน้าประชาชน หาวิธีกำจัดพระองค์ แต่หาวิธีไม่ได้ว่าจะทำอย่างไร เพราะประชาชนทุกคนกำลังตั้งใจฟังพระองค์ ข้อคิด ในปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนคริสตศักราช กษัตริย์อันทิโอคัส เอปิฟาเนส ผู้สืบทอดราชสมบัติต่อจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ได้ทำให้พระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มเป็นมลทิน โดยสร้างรูปเคารพของพระอื่นๆในพระวิหาร ยูดาส มัคคาบี บุตรของมัทธาธิอัส ได้รวบรวมชาวอิสราเอลต่อต้านและรบชนะ สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือการชำระและถวายพระวิหารแด่พระเจ้าใหม่ พระเยซูเจ้าทรงรักพระวิหาร และทรงทำให้พระวิหารเป็นบ้านแห่งการอธิษฐานภาวนา วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนคริสตชน ในวัดมีศูนย์กลางที่พระคริสตเจ้าผู้ประทับในพระวาจาและศีลมหาสนิท และประทับท่ามกลางการชุมนุมของคริสตชน โดยเฉพาะในการประกอบพิธีกรรม นักบุญเปาโลกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระจิตเจ้า ผู้สถิตในท่าน จงใช้ร่างกายของท่าน ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเถิด ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม